สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอวิธีบูชารกแมวนะครับ ความเชื่อของคนโบราณช่วยเสริมโชคลาภนะครับ หากพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังแล้ว วัตถุมงคลต้องบอกได้เลยว่า ปัจจุบันมีมากเลยนะครับ เพราะตั้งแต่สมัยโบราณมา คนไทยมักนิยมและบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง และของขลังต่างๆนะครับ เพราะเชื่อว่าจะสามารถบันดาลหรือปกป้องรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รวมไปถึงสามารถช่วยดลบันดาลให้เกิดเรื่องดีๆ ขึ้นในชีวิตได้ ทั้งนี้สำหรับเครื่องรางของขลังแล้ว ปัจจุบันก็มีหลายอย่างมากมายนะครับ ให้คนที่มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้ให้เลือกบูชา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างขึ้นมาจากวัตถุ รวมไปถึงเครื่องรางของขลังจากธรรมชาตินะครับ รกแมวถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ เชื่อกันว่าเป็นของดีของหายาก เพราะปกติเวลาแมวคลอดลูก มักจะแอบไปคลอดที่ลับตาคนนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นรกแมวเท่าไหร่ หลังจากการคลอดเสร็จ แมวก็มักจะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณเพื่อเป็นอาหารบำรุงร่างกาย หลังจากที่คลอดลูกแล้วนะครับ ทั้งนี้ความเชื่อของคนโบราณว่ากันว่า หากใครบูชารกแมว จะทำให้ทำมาค้าขายขึ้น ช่วยเรียกทรัพย์ เป็นเมตตามหานิยม มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น และให้โชคลาภแก่ผู้พกพานะครับ วิธีบูชารกแมวทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ 1. หลังจากบูชารกแมวมาแล้ว ให้ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ 2. ก่อนจะนำเข้าบ้าน ขอให้จุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเสียก่อน โดยใช้ธูป12 ดอก หรือ 16 ดอกนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กล่าวตามนี้นะครับ ข้าพเจ้าชื่อ อยู่บ้านเลขที่ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แห่งที่นี้ที่ปกปักรักษาบ้านข้าพเจ้า จงเปิดทางเข้าออก ให้ลูกกอกแมวชื่อ ให้เข้าด้วยเถิด และออกบ้านข้าพเจ้าได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์ เสริมบารมี การค้าขายโชคลาภเมตตามหานิยม ขอให้พระเจ้าจงเปิดทางให้ลูกออกด้วยเถิด 3. เมื่อนำเข้าไปบ้านแล้วให้หาภาชนะใส่ อาจจะวางไว้บนพานผ้าสีแดงมารองไว้นะครับ ทั้งนี้ให้เลี้ยงและบูชาด้วยน้ำมนต์ นม อาหารแมว ปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกินนะครับ ซึ่งอาจจะเลี้ยงทุกวัน ทุกวันพระ หรือประจำวันเกิดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ที่เลี้ยงและบูชา นอกจากนี้เวลาไปทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลให้ด้วยทุกครั้งนะครับ 4. ให้พกติดตัวไว้ในกระเป๋าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเสมอนะครับ หากจะเจรจาค้าขายพูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือก่อนจะเสี่ยงโชค ก็ให้นึกถึงและบอกรกแมวที่บูชาว่าขอให้ช่วยเรื่องนั้นๆ หรือขอให้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะบนด้วยปลาทูก็ได้เช่นกันนะครับ คาถาบูชารกแมว หลวงปู่คำบุ ให้จุดธูป5 ดอก พร้อมตั้งนะโม3จบ แล้วสวดคาถาตามนี้นะครับ มะอะอุ มานิมามา มาซื้อของเรา มารักเรา มาหาเรา มาสิมา ท่อง9จบนะครับ จากนั้นขอให้ช่วยเรื่องเงินทอง ค้าขาย เจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ หรือขอเรื่องต่างๆที่อยากให้ช่วยนะครับ หลังจากสำเร็จตั้งใจแล้วนะครับ ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการบริจาคทรัพย์ หรืออาหารให้แก่สัตว์ที่ไร้ที่พึ่งพานะครับ อย่างเช่น หมาและแมวจรจัดที่ต้องการความช่วยเหลือ หรืออดอยาก และไม่ควรรังแกหรือทำร้ายสัตว์ โดยเฉพาะแมวนะครับ ทั้งนี้การบูชารกแมว ถือว่าความเชื่ออย่างหนึ่งที่โบราณล่ำลือสืบต่อกันมานะครับ ซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ใครจะมองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ